การครองตน หมายถึง การประพฤติตนที่ควรค่าแก่การยกย่อง สอดคล้องกับหลักคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีของสังคม การครองตนจึงเป็นพื้นฐานของมนุษย์ 5 ประการดังนี้ 1. การพึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบ 2. การประหยัดอดออม 3. การรักษาระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย 4. การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา
ลมหายใจเข้า
5. มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสหลวงพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี